สวัสดีค่ะทุกคนค่ะแม่วดีซับนัวทั่วไทยนะคะ วันนี้มาซับแถวแถวบางโฉลงหยงหยงหยงนะคะอ้าวก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์และสับตะไคร้ให้แม่ก่อนนะคะ <laughs> สับตะไคร้กันทุกวัน
อ้าว
กดไลค์กดแชร์แล้วสับตะไคร้
แกงลูกชิ้นพี่คิดว่าแกงไก่เพราะพี่ซื้อมาไม่ได้ดู
ให้แม่ก่อนนะคะ วันนี้แม่วดีมากับพี่พิมพ์เช่นเดิมค่ะมาที่หมู่บ้านพูนเจริญนะคะ
เอายกไปร้อนร้อนนะ
อยู่แถวแถวบางโฉลงนะคะ ที่ลากเสียงยาวเพราะกว่าเราจะมาถึงนะพี่พิมพ์ <laughs> วันนี้เราวันนี้เราเดินทางสนุกสนานไหม สนุกสนานมากพี่พิมพ์สวยมากเลยเป็นญี่ปุ่นมากเลยวันนี้
อ่าเป็นวันนี้เป็น มาม่าสั่งค่ะ
เป็นมาม่าซังผอมมากนะคะ เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับความผอมมาก
หอมไหมคะหอมไหมคะ
ผอมเนี่ยน่ารักอ่ะว้า
หอมค่ะ
ยน่ารักน่ารัก อ่ะวันนี้นะคะเรามาแซ่บนัวทั่วไทยอยู่ที่หมู่บ้านพูนเจริญนะคะ ย่านบางโฉลงนะคะ มาถึงก็มาแซบกันเลยนะคะ เพราะว่า channel เราคือแซบนัวทั่วไทยนะคะแม่วดีแซบนัวทั่วไทยค่ะ กับเมนูวันนี้นะคะโอ้โหเยอะแยะมากนะคะ อันประกอบด้วย อันประกอบด้วย นี่ค่ะ
สลัดหวาน
สะเดาหวานนะคะพี่พิมพ์ว่านะคะ ดอกบานมากนะคะ ระหว่างดอกสะเดากับแม่หน้าแม่วดีอะไรจะบานกว่ากันนะ
ผักออร์แกนิก
อุ้ย ผักออร์แกนิกนะคะ มีถั่วพูแตงกวามะเขือโอ้น่ากินมากนะคะว้าวนะคะ วันนี้แม่มาไม่มาเอาไม่เอาพาพาพาปากไม่มา ปากไม่มาด้วย <laughs> สีปากไม่มาแต่ไม่เป็นไร นี่เป็นปลาข้าวสาร เออปลาเลยนะพี่
อุ่นร้อนๆเลยอ่ะ
ปลาอะไรนะ ปลาตัวเล็กอะ
โอเคนี่อะไรเนี่ย
ปลา
ปลาจิ้งจัง
ปลา
ทอด กรอบนะคะ อุดมไปด้วยแคลเซียมนะคะ
เอา
ไปดูหน้าเจ้าของบ้านหน่อย
ไหนบอกจะเอาข้าวสารมาให้พี่ไง
เอามาดูดูหน้าเจ้าของบ้านก่อน
ค่ะ น่าเจ้าของบ้านสวัสดีค่ะพี่ออน
วายสวัสดีค่ะ
อ่ามาเจ้าของบ้านนะคะ
อย่าง อย่างโทรมเลยนะเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะ
นะคะ และมีนี่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ทอดมันปลา
กลาย
กายนะคะ
นี่ข้าวเอาตักเอา
แกง แกง
มี
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ยังร้อนอยู่เลย
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ออร์แกนิกนะคะ
ออร์แกนิกด้วยค่ะ
แล้วก็มีนี่เลยนะคะ
เอาว่ากันไป
น้ำพริกแมงดา
แจ่วปลาร้า
น้ำพริกปลาทูแมงดานะคะแมงดานะคะ
แมงดาใช่แล้วอร่อยมาก
เหมาะกับเราค่ะ แมงดาเหมาะกับเรานะคะ คือน้ำพริกนะคะเกินมากินมันหอมๆนึกถึงแม่แม่ชอบกินน้ำพริกแมงดา แล้วก็มีต้มจืดที่ไม่จืดนะคะ อร่อยนะคะอ่ะนะคะ ก็ยังมีกรุบกริบนะคะ มีเป็นธัญพืชนะคะ มี ถั่วนะคะ ถั่วลิสงต้มนะคะ และยังมีนี่ค่ะส้มโอบางโฉลงนะคะ ซึ่งเล็กกว่าส้มโอ ที่ไหนคะ
นครปฐม
นครปฐมนะคะ อาหารมื้อนี้เราจะกินให้ราบคาบเลย มีน้ำเต้าหู้อีกนะคะ
ก่อน
และยังมีแกงเขียวหวาน
ลูกชิ้นปลากาย
ลูกชิ้นปลากายนะคะ หรือเขาเรียกว่าแกงสับนกไหมเนี่ยลูกแบบเนี้ยใช่ไหมเขาเรียกว่าแกงสับนกซึ่งไปเกี่ยวอะไรกับนกเนี่ยเป็นปลาชัดๆเลยนะคะโอเค
เออรู้อ่ะ ใช่ใช่
วันนี้นะคะออนแม่ก็เดินทางมาเยี่ยมนะคะพี่ออนที่อยู่ที่บางโฉลงนะคะ ก็ไม่รู้จักกันหรอกนะคะ
อืมอันแล้วนี่อะไรอ่ะพิมพ์
แม่วดีไม่รู้จัก
จิ้ม ไม่ไม่ไม่กินใส่ไอ้นี่ถังขยะไปไหน
แม่วดีไม่รู้จักพี่ออนนะคะแต่ว่าพี่พิมพ์รู้จักพี่ออน
มีเดีย
เรามาแซบนัวทั่วไทยที่นี่ค่ะ
เอาไปไหนอ่ะ
เรามาบอกเรื่องราวดีๆนะคะของ
พี่ให้ไปแล้วเมื่อกี้อันนั้นนี่ป่ะเออ เอาใส่
น้ำนะคะ
นี่ไงก็ตักกินดิ
น้ำโมเลกุลเล็กน้ำพลังงานน้ำแม่เหล็กนะคะ
เมื่อกี้เอาเอาหลบเอาหลบกล้อง หลบทำไม อ๋อเหรอหลบทำไมอ่ะ
ตอนนี้นะคะ พี่สองคนเราเริ่มถกเถียงกันแล้วขอแม่วดีกินก่อนแล้วกันเดี๋ยวข้าวจะเย็นนะ
นี่ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวจะเย็น
<laughs> ขอกินก่อนแล้วกันนะคะอ่ะ
อ่ากินก่อนเดี๋ยวข้าวจะเย็น
สะเดาอ่ะสะเดาอ่ะ
นะคะ สะเดาสวยงามมากขอกินก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ให้แม่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุก
อือหือเก่งจังเลย
เขาถ่ายทอดสดนะคะเอ้ยเขา
คน